และนี่คือแว่นตานวัตกรรมใหม่ล่าสุดเขาเรียกว่าเลนส์แบบ photochromic ทำหน้าที่แบบ auto lens ครับ ออกที่แจ้งสีเข้มขึ้นเข้าที่ร่มสีเขา drop ลง ตัวนี้มาพร้อมโปรโมชั่นซื้อ 1 แถมฟรี 1 ในราคาที่โคตรคุ้มค่า ตัวนี้บอกเลยว่าเลนส์ใสๆครับ มันใส่ได้แบบไม่หลอกตาใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืนไม่ต้องกลัวนะครับ ที่สำคัญเขาสามารถตัดแสงสะท้อนได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันอ่ะทุกคนเห็นรูปปลาไหมครับพอเราถอดแว่นออกมันมองปลาไม่เห็นถูกต้องมันสามารถตัดแสงสะท้อนทำหน้าที่คล้ายๆกับเลนส์โพลาไรซ์ได้ครับและที่สำคัญเขาสามารถกันแดดกัน UV ได้จริงเดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูกับเจ้าแผ่น UV sensor ตัวนี้นะครับโดยจะฉายรังสี UV เข้าไปอ่ะทุกคนมาดูพร้อมกันว่าเขาสามารถกัน UV ได้จริงไหมครับฟึบอ่ะเห็นไหมคือสามารถกันแสงแดดกันแสง UV ได้และสามารถตัดแสงสะท้อนกิจกรรม outdoor ต่างๆ น่าจะชอบกันดีครับตัวนี้ใส่เท่ใส่สบายครับผมมีสีให้เลือกค่อนข้างจะเยอะอยากได้สีดำเขียวสีคุมโทนดำล้วนครับหรือว่าอยากจะได้เป็นลายเสือสีขาวอะไรแบบนี้ครับมีสีให้เลือกค่อนข้างจะเยอะมากๆครับกับโปรโมชั่นซื้อ 1 แถมฟรี 1 ราคาที่โคตรคุ้มค่าหรือว่าอยากจะจัดเซตแบบ 3 ชิ้นล้วนๆแบบนี้ครับราคาก็ถูกเข้าไปอีก หรืออยากจะได้แบบชุดใหญ่มีกล่องใส่แว่นห้ามีแบบสายคล้องคออะไรแบบนี้คือบอกเลยว่าราคาคุ้มแน่นอน ก็ผมแปะตะกร้าตรงนี้ไว้ให้แล้วนะครับทั้งหมด3ตะกร้าใครอยากได้ครับรีบๆไปกดสั่งซื้อเลยโคตรคุ้มโคตรเท่อะ